สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็วันนี้มีเทคนิคสั้นๆนะครับ มาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการ resize นะครับ ก็ในใน YouTube Channel ของผมนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ผมได้ได้อัปโหลดเรื่องของการ resize โดยโดย Application นะครับ ในมือถือของ Android เอาไว้แล้วนะครับ ทำไมต้อง resize เพราะว่าในใน Facebook Fanpage เราเนี่ยครับ มันจะมีตัว cover ตัว cover บางคนก็เรียก cover บางคนก็เรียก header ที่อยู่ข้างบน ซึ่งขนาดของมันเนี่ยนะครับ หรือว่าบางทีข้อความเนี่ยนะครับ ที่เป็นข้อความรูปภาพเนี่ย ที่เวลาเราโพสต์ออกไปแล้วมันอยู่ที่ศูนย์อ่ะเดี๋ยวผมเปิดใน เพจให้ดู เดี๋ยวเผื่อบางคนจะ ไม่เข้าใจว่ามันคืออันไหนนะครับ แล้วทำไมถึงต้อง resize นะครับ โอเค อย่างอย่างตรงตรงข้างบนตรงนี้นะครับ อ่า ที่ผมที่ผม resize ตอนนี้มันจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยเก้าสิบคูณ สามร้อยเก้าสิบอ่าไม่ใช่สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยห้าสิบมันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้นะ แต่ว่านี้ผมใช้คอมทำนะครับ อ่า ข้างบน ก็ลองลอง resize ดูได้นะครับ โดยใช้มือถือนะครับ ส่วนรูปข้างล่างไม่ใช่รูปนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูป ที่ที่ออกมาเป็นพอดีกับ ขนาด อ่า นะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลยครับ เนี่ย ขนาดรูปภาพที่ออกมาแล้วพอดีกับกับขอบเลย ตรงเนี้ย อ่า เราเราต้อง resize อยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย คูณ หกร้อยยี่สิบแปด นะครับ พิกเซล ซึ่งเวลาเราอัปโหลดขึ้นไปเนี่ย มันจะพอดีแบบนี้เลยเป๊ะเลยให้กับเรานะครับ ก็จะทำให้ภาพดูสวยงามไม่ขาดไม่เกินนะครับ คราวนี้วิธี resize เนี่ย ของใน Android นะครับ ผมอัปโหลดขึ้นไปแล้วอยู่ใน YouTube Channel นะครับ ของผมเอง นะครับ อ่า ชื่อ อ่า ตุ๊กออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ search ดูใน YouTube ได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยที่ผมจะมา สาธิตหรือว่าสอนเพิ่มก็คือจะเป็นในส่วนของ Application ที่อยู่ใน iPhone นะครับ iPhone iPad ใช้อันเดียวกันได้หมดเลยนะครับ ก็คือ ให้โหลดหาให้เราเข้าไปที่ Application นะครับ ในใน อ่าก็คือไปที่ App Store นะครับ แล้วเราไปพิมพ์คำว่า Resize นะครับ Resize ให้เราพิมพ์คำว่า Resize อ่า Resize เห็นไหมครับ ผมเพื่อกดตรงนี้เลย Resize คราวนี้เนี่ย Resize ผมลองหาหลายอันหลายตัวแล้วนะครับ ผมก็ไปเจอตัว Resize ที่เป็นตัว อ่า ใช้คำว่า Resize Resize ก็จะมีหลายตัว แต่ว่าตัวเนี้ย อ่า ถ้าที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว Image Resize Cover เอ่อ มันจะเป็นตัวสีดำ ทำไมผมหาไม่เจอวะ เดี๋ยวผมขอดูชื่อข้างหน้านิดนึงนะครับ อ่า ผมจะใช้ชื่ออันเนี้ย อ่า Resize อ่า เห็น เห็นที่เป็น เห็น เห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ Resize อันนี้ อ่า อ๋อ มันมีเซอร์ด้วย Resizer ก็คือแอปตัวนี้ อ่า นะครับ นี่เลย ผมใช้แอปตัวนี้นะครับ ฟรี ก็ ก็กดโหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ พอกดโหลดเสร็จแล้ว ผมก็กด ผมโหลดไปแล้วเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เปิด เปิดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ มาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการรูปภาพแบบไหน ก็กดบวกนะครับ กดที่บวกนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพเลย สมมติว่าผมจะเลือกรูปภาพนี้ อ่า ผมจะเลือกรูปภาพนี้นะครับ อ่า ผมก็จะทำการ resize นะครับ เห็นไหมมันก็จะมีขนาดมาให้เลือก แต่อันเนี้ยผมทำมาไว้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าผมจะทำอยู่ในที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ คราวนี้เนี่ยสังเกตพอเราเราเปลี่ยนตัวเลขมันเปลี่ยนตัวเลขข้างหลังเปลี่ยนตาม ให้เราเอามือไปคลิกตรงนี้ เอาเมาส์ เอามือไปคลิกเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมาย X นะครับ พอเรากดปึ๊บ ข้างหลังมันก็จะหมุน ไม่หมุนตามไหมครับ ผมก็จะกดเป็น หกสองแปด แบบนี้นะครับ หกสองแปด แบบนี้เสร็จแล้ว พอ พอกดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีคำว่าโอเคอยู่ข้างบน โอเคคือ อ่า โอเคคืออันนี้นะ อันนี้ อันนี้นะครับ คำว่าโอเคก็คืออันนี้ อันนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็กดโอเคนะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ภาพมันก็นะครับ จะถูกทำการ resize มาเป็นขนาดที่เราต้องการให้พอดี เสร็จแล้วเราก็กด done ได้เลยนะครับ กด done แล้วเราทำการ save นะครับ save ก็คือ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่า กดเลย กดปึ๊บ ตรงลูกศรหัวทิ่มลงมา ให้เรา save image เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า save image นะครับ ก็กด save image โอเค พอมันขึ้น save อ่า successful แปลว่าคือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้ว เสร็จสิ้นนะครับ คราวนี้เวลาเราไป ไป ไปเอารูปไปโพสต์อ่ะ คราวนี้ ผมก็จะเข้าไปใน ใน ในเพจอีกครั้งหนึ่ง อืม ผมก็จะเอาภาพมาโพสต์นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าภาพมันจะ อ่า โทษที ภาพมันจะออกมาพอดีไหมนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ภาพมันจะออกมาพอดีเลย ตรงส่วนไหนก็จะไม่หายไปเห็นไหมครับ นะก็ลองดูครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เอ่อทำให้รูปภาพเราหรือว่า เอ่อเพจเราเนี่ยดูน่าสนใจส่วนข้างบน header ข้างบนตรงตรง cover ข้างบนตรงนี้ครับก็ลองทำดู เอ่ออันนี้ผมทำในคอมพอทำในคอมเสร็จแล้วเนี่ยในคอมเนี่ยรูปภาพ อ่า cover ตรงนี้จะพอดีเลย นะครับแต่พอมาทำในมือถือในมือถือก็จะก็จะไม่พอดีแบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ น่าจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับทำการ resize รูปภาพได้ อ่า อย่างมีประสิทธิภาพและทำให้เพจหรือว่าสิ่งที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยมันดูสวยงาม นะครับก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ